ตอนนี้กำลัง ไทโขงครับไทโขงวันนี้พาพี่น้อง กำลังจะผ่านบ้านดงหวายมองขายไม้เก่าเฮือนซ่านบ้านซองบ้านไม้เฮือนไม้ของพี่น้องแต่ละหมู่บ้านแต่ละตำบล มาโฮมมาตุ่มกันอยู่นี่เบิดมองขายไม้เก่าพี่น้องเดี๋ยวเข้าเขตครับเดี๋ยวเห็น นี่กำลังจะขับรถผ่านพอดีครับ กำลังจะขับรถผ่าน นี่บ้านดงหวายมองขายไม้เก่าครับเดี๋ยวพ่อครับเดี๋ยวพ่อ ทั้งซ้ายทั้งขวาเริ่มเห็นกองไม้บ่ครับเริ่มเห็นกองไม้ นี่ซ้ายขวาครับ มองขายไม้เก่าพี่น้องโอ้คึกคักขนาดพูดอ่ะ ป้าดโถ เอาครับซ่าซ่าจังหน่อยเนาะมองขายไม้เก่าอยู่เดี๋ยวเบิดเงินซ่านบ้านซองของพี่น้อง จากมาจากหม่องใดได้แล้วครับทุกหมู่บ้านทุกตำบลมาตุ่มมาโฮมกันอยู่นี้ธุรกิจมองขายไม้เก่าเพิ่นทั้งบนดงหวายสะอ่อนน้ำเพิ่น แต่ละ ห่างร้านพูดล่ะคือคักเช็ดประตูหน้าต่างไม้เก่าสังกะสีเก่าอยู่นี่เบิดครับ เอาอย่าลืมผู้ใดจะได้ไม้เก่าเด้อ ไปตกแต่งร้านอาหารร้านค้าร้านขายพี่น้องมาโลดทางบ้านดงหวายหมองขายไม้เก่าถนนสาย ทาบอ มาอำเภอบ้านผืออำเภอบ้านผือไปทาบอครับ อำเภอบ้านผือแยกไปทาบอทาบอแยกมาทางบ้านผือครับ ทางซ้ายขวาครับทั้งซ้ายทั้งขวาทั้งสองฝั่งครับทั้งซ้ายทั้งขวาทั้งสองฝั่ง ป้าโทสอนน้ำเพิ่นบัดนี้เนาะ นี่เฮ็ดเป็นบ้านนอกดาวก็หลายครับ สะออนสะออนนี่สะออนเงินนะเพิ่น นี่ทางขวาครับเห็นว่าทางขวา ป้าโทนี่คือไม้เก่าครับไม้เก่าเงินเก่าเงินสร้างบ้านสองของพี่น้องแต่ละหมู่บ้านแต่ละบนมาตุ่มมาโฮมมากองกันอยู่นี่ครับกองเงินกองทองเพิ่นนี่นี่ กองเงินกองทองพี่น้องอาชีพทุกอาชีพบริสุทธิ์ยุติธรรมสุจริตพร้อม ร่ำรวยโศกหมานเด้อพี่น้อง มองขายทั้งซ้ายทั้งขวาครับ เออทั้งซ้ายทั้งขวาคักแท้แท้บ่ไม่ธรรมดา นี่คือบ้านดงหวายหมองขายไม้เก่าที่พี่น้องถามหากัน อยากได้ไม้เก่าอยากได้ประตูหน้าต่างก็เยี่ยมไปตกไปแต่งร้านค้าร้านขายร้านอาหารภัตตาคารอยู่นี่เบิดราคา บ่ต้องห่วงมาเว้ากันเอาครับ ผู้ขาผ่านมาพ่อพอดีผู้ขาเลย ให้พี่น้องได้เห็นไทยโขงให้พี่น้องได้เบิ่งได้เห็นน้ำกัน สภาพเพิ่นค้าเพิ่นขาย ไม้เก่าเก่าเฮือนเก่าเก่าอยู่นี่เบิดพี่น้องเอ้ย เป็นหมู่บ้านมองขายไม้เก่าโดยเฉพาะเอื้อนว่าบ้านดงหวาย อำเภอบ้านผือจังหวัดอุดรครับในเขตอุดร นี่ทั้งซ้ายทั้งขวาแม่นเบิดละ พี่น้องเพิ่นตุ้มโฮมกันเฮ็ดธุรกิจ บ้านดงหวายมองขายไม้เก่าครับจำง่ายๆ ในเขต อำเภอบ้านผือครับทั้งซ้ายทั้งขวาพุ่น หลายขนาดพี่น้องเลยสนุกเลือกมาเลือกมาเบิ้งเอาดีใจน้ำเพิ่นครับ นี่คือบ้านดงหวาย มองขายในเก่าอำเภอบ้านผือจังหวัดอุดรธานีทั้งซ้ายทั้งขวา ไทยโขงมานี่ต้องพาพี่น้องมาเที่ยวมาเบิง อยากเห็นมาเอาถนนสายทาบอ อำเภอทาบอมาอำเภอบ้านผืออำเภอบ้านผือ แยกไปทางอำเภอทาบอ ไปแล้วครับผมเอาขอบบุญขอบคุณหลาย พี่น้องทางบ้านดงหวาย ที่ให้กำลังใจดูไทยโขงเบิงไทยโขงเมื่อนี้ ตลอดมาครับ ขอบคุณครับ